沈むように溶けてゆくように、二人だけの空が広がる夜に。
มา มันการันตีอยู่แล้วอ่ะเกมเนี่ย แค่ดองเพชรเฉยๆอ่ะ
ぶっ潰せ。
โอ้ยได้ตัวดีได้ตัวดี
俺の拳がでかいのは傷つけるためじゃない。
เบิดมาก็ได้ตัวดีแล้ว
俺の体がでかいのは守るためだってこと。
なんだこれ、あ、
อ่ะ
俺の手がなんかブリッジ。
爆動の75。
僕の斬魄と久子丸の能力は、切った相手の傷を吸い取って治すことです。
เมื่อกี้ได้ตัวดีตัวหนึ่งนะ
面を上げろ。だから
เกลือโอ้ย
君と戦う。ナイスラングル。
ขอให้ไม่เกลือ
俺ぬいぐるみでよか。
ขอให้ไม่เกลือ รอบนี้ไม่เกลือนะได้ตัวดีตัวหนึ่ง สวัสดีทุกคนสวัสดี แต่ละเซิร์ฟมันไม่เหมือนวันพันแมนอ่ะ
風し。
ว่าเล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนอ่ะ มันไม่เหมือน โยรุอิจิเหรอ ยาจิรุเหรอพี่ได้ยาจิรุเหรอ
戦ってるんだから
อ๋อพี่เพิ่งได้
邪魔しないで。
พอพี่อะไรนะเอาชิ้นส่วนมันนะมาสะสม พอได้สะสมใช่ไหมพี่เพิ่งได้ตัวดูดิ <laughs> ไม่เกลือไม่เกลือรอบนี้ ไปรวมตัวก่อน ไหนว่าอิจิกุ ได้แล้วอิจิกุ เปิด ต่อไปสุ่มต่อ ผมไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้เลยใช่ พี่ก็กะจะเลิกแล้วเนี่ย
総隊長殿。
เหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะ
そうか。
ท็อปอะไรนะ
ならば仕方あるまい。
มันจะมี tier ตัวละครตัวที่ ตัวละครที่อะไรเขาเรียกตัวที่โกงอ่ะตัวที่โกง ก็มีเดี๋ยวพี่เปิด ตัวที่โกงคือตัวนี้พระเอกร่างนี้ ตัวนี้พี่รู้สึกเริ่มตันแล้วเกมเนี่ย ตัวนี้อิจิโกะร่างสีขาว แล้วก็ตัวนี้
ランサドール・ベルデ。
เนวร่างเซนทอ นี่ตัวนี้อูนคิโอรา
動揺するな。
ตัวนี้ ตัวที่แรงแรงโหดๆอ่ะพวกนี้แหละ
ランサドール
เนี่ย
動揺する。
面白い。
ランサドール。
แล้วก็อิจิโกะร่างฮอลโลที่พี่กำลังสุ่มอยู่ สุ่มต่อ จะเอา5 ดาววันนี้ ไม่5 ดาวไม่โหดต้องเอา5 ดาว
スエルトクリーク
โอ้ยได้ตัวดีตัวดีตัวดี
キーツアルトフィエルトグリッツ。
ตัวละครพวกนั้นเอาไว้ทำอะไรเหรอเอาไว้เขาเรียกว่าโซอ่ะเขาเรียก มัน
面を上げろ、
เพิ่มความโหดให้เราได้อ่ะ
バビスケ。
ไปกินข้าวก่อนโอเค เกมนี้กาชาก็แบบไม่ได้อะไรวะอ๋อโอเคใช่ กาชาเกมนี้แบบ ยังไงมันก็การันตีอ่ะ อุ้ยได้เศษแดงตั้งเยอะอ่ะดวงดีอ่ะ
こんだけやってたったそれだけ。
เศษแดง แล้วก็ได้เกลือ <laughs> ไปต่อ ตัวอะไรพี่ดูไม่ทันเมื่อกี้
人的尺線
ซุยฟง
スズメバチ。
เกลือ อิจิโกะพี่ ไปต่อ ต้องเอา5 ดาวไม่เอา5 ดาวกากมากเลย
私が直しましょう。
今の時代、男は黙ってサッカーなんだよ。
覚悟を決めたか、
ลูเคีย
イチゴ。
เกลือรอบนี้เกลือ <laughs>
総隊長殿、いかがされます？
เกลือ เกลือ ครับอิจิโกะ
相変わらず呆れるぐらい脳みそのゆるい野郎だ。
<laughs> ส่วนอิจิโกะอ่ะมันได้อยู่แล้ว5 เศษอ่ะ ขอแค่เราดองมันก็ ขอให้เราดอง อัพ พี่ต้องเอาอาวุธมันอ่ะ ต้องเอาอาวุธมันด้วยอ่ะ พี่ต้องทำให้ขึ้น5ดาวให้ได้น่าจะขึ้นได้ เศษอะไรเขาเรียกเศษชิ้นส่วนพี่มีเยอะมากเลย ตั้งแต่พี่เล่นมาพี่ใช้แค่30 ครั้งมั้ง30ว่า40 ครั้ง แล้วก็ดองตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์เปิดเลย ไหนอิจิโกะ สุ่มต่อไม่รอแล้วนะ ตอนนี้หยกพี่มี 40,000
チンタホームランを使っていいのは俺だ。避けろ。
โอ้เกลือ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 รอบนี้เกลือ ปิ้ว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 เกลือ
そのまま近づいて君は僕の戦慄の虜となる。
ปิ้ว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 
今の時代、男は黙ってサッカーな。
โอ้
戦士が命乞いを。
ピーピーうるせえ。
โอ้
敵は排除。
ได้ SR มาตัวหนึ่ง ไม่รู้ตัวเลยอ่ะ อ๋อ สุ่มต่อสุ่มต่อ อุ้ยได้เศษแดงด้วย
ええ、こんだけやってたったそれだけ。
รอบนี้ก็ได้หยกมา150 188แล้วก็โอเครอบนี้ไม่เกลือมากได้อยู่
はい、頑張ります。
波動の11、綴り雷電。
นี่
私が直しましょうか。
ไปต่อ ไม่รอแล้วนะ <laughs>
今すぐ治療します。
ไอตัวอะไร
俺に力を貸してくれよ。
5ดาวใช้กี่เศษครับทั้งหมดเหรอ
目の前に集中しろ。
เยอะอยู่ไอคาว่าเลิฟพี่ได้ไอคาว่าว่ะ SR SSR
なんだこれ、あ、俺の手がなんかブリッジに、ああ、柔らかに。
รอบนี้ก็ไม่ได้เกลือ เดี๋ยวดู ตอนนี้พี่3ดาวใช่ไหมอ่ะ ตอนนี้พี่3ดาวแล้ว เดี๋ยวดูตรงเนี้ย
満たせ、久ごま。
今の時代、男は黙ってサッカーなんだよ。会いたかった。
เห็นเขาว่าอิจิโกะร่าง dark จะมาอ๋อเออใช่อิจิโกะร่างนั้นร่าง dark ร่างอะไรวะร่างซันเงสึอ่ะ ดีครับพี่ไม่ได้เจอกันนานใช่ใช่ไม่ได้เจอกันนานเลยตั้งใช่ไหม ไม่หล่อเท่าเขาแต่เราเท่าแขนสวัสดีตั้งไม่ได้เจอกันนานวันนี้พี่มาสุ่มเอา อิจิโกะร่างโฮโลอ่ะพี่ก็เลย stream อ่ะ โอ้รอบนี้คือ ได้ตัวละครเยอะมากเลยนะตัวละครเยอะมากอ่ะแต่ว่าได้ตัวละครที่ ถือว่าเกลือไหมก็ไม่เกลือนะ นี่เนี่ยดูตรงเนี้ยเนี่ยเห็นเมาส์พี่ไหมเนี่ยเศษ ใช่ครับ ร่างที่สู้กับไอเซน่าสุดท้ายเออใช่ใช่ใช่ร่างนั่นแหละ อีกนานอีกนาน ถามว่า god tier ไม่ร่างนั้น ก็ไม่ได้ god tier นะร่างนี้โหดกว่า
ごきげんよう。
ร่างนี้โกงกว่า ร่างนั้นไม่ได้โกง ร่างพอลโลโกงกว่า ต้องขึ้น5 ดาวนะ ต้องขึ้น 5 ดาวอ่ะ
きっと家族が増えたように感じてるんだよ。
ถึงจะโกง ขึ้น5 ดาวปุ๊บก็ได้อาวุธมันอ่ะอาวุธมันเอามาอัพอาวุธมันอ่ะ ถ้าหาก อะไรเขาเรียก เกมวันพันเมนอ่ะเอาให้ได้อาวุธ3 ดาวอ่ะ สุ่มต่อ โอ้จาก 40,000 หยกเหลือ 18,000 หยกแล้ว ส่วนตัวรออิจิโกะร่างครึ่งยมทูตอ๋อ
爆動の4ファイナル。
วาดก็เล่นเหรอ ตอนนี้พี่สุ่มไปกี่ครั้งแล้ว ครั้งสุดท้ายแล้วที่พี่จะสุ่ม SSR ตัวอะไร
それがこれだ。
เกมมันต้องเติมเพื่อเอาชนะครับแนวนี้ใช่ใช่
俺はな、こわもてに見えるかもしれねえが、弱え奴には優しいんだぜ。
ได้ยามี บายบาย ไม่สุ่มละ <laughs> ใช่เกมแนวเนี้ยมันต้องเติมสู้อ่ะ เนี่ยพี่จะเอาดาบให้ได้เนี่ย5 ดาว ถ้าพี่ได้ดาบมันอ่ะจะโหดมากเลยอ่ะ เดี๋ยวว่าต้องขึ้น5 ดาว ตอนนี้พี่ได้4 ดาวแล้ว สายฟรีอยู่ยากเลยแหละใช่ใช่
ずいぶん余裕じゃねえかよ。
เราก็เล่นแบบ สู้กับสายฟรีอ่ะสายเติม ก็ปล่อยให้สายเติมเขาสู้กัน อยู่ไหนว่าอิจิกุจำไม่ได้ แค่ทัส อะไรวะมันพูดอะไรวะ <laughs> ปัก4 ดาว5 ดาว150 550หมู่ยามาโมโตะโหดไหมพี่ โหดโหดอยู่นะได้อยู่ใช้ได้แต่ว่าไม่ได้โหดมาก แลกสูงสุด5 ดาว ไป <laughs> ได้มาแล้ว5 ดาว พอ ก็อตเทียมาแล้ว ยามาโมโตะตัวนี้ใช่ไหมตัวไหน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  ใช้ได้แต่ว่าไม่ได้โหดมากหลังๆก็
面白い。もっとビビらせてやるよ。
ตัวนี้ใช่ไหมพี่ก็เอาอ่ะเอา2
大将一切
ดาวก็พอตัวเนี้ย
退陣となせ。
หมู่ยามาโมโตะเนี่ย
友人
เริ่มต้นคนชอบเอาเคนพาจิใช่ใช่ใช่ ยามาโมโตะเอาส่วนตัวพี่เอาแค่2 ดาว เคนปาจิพี่
知ってるか、剣ってのは
4ดาว
片手で振るより両手で振った方が強えんだとよ。
เคนปาจิหลังๆไม่ได้เก่งแล้วอ่ะ5 ดาวไปเอาของไปเอาของ อุ้ยได้ดาบได้ดาบ ฮ่าฮ่า